วิธียิงแอด TikTok ด้วยมือถือแบบคลิกแล้วไปที่แชทเพจ Facebook ทำตามนี้เลยผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ
มาที่ช่อง TikTok ของคุณนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเลือกคลิปที่คุณอยากจะยิงแอดครับ ผมก็เป็นคลิปนี้นะครับ
TikTok สำหรับมือ
ผมแล้วผมก็จิ้มจุดสามจุดตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเลยปุ๊บ เลือกตรงที่เป็นลูกไฟที่เขียนว่าโปรโมทนี้นะครับ บางคนอาจจะเป็นคำอื่นนะ แต่มันก็เป็นลูกไฟอันนี้นะครับ จิ้มเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะพาคุณมาหน้านี้นะครับ ตรงเลือกเป้าหมายของคุณเนี่ยให้เลือกเป็นรับลูกค้าเป้าหมายครับผม แล้วก็ลงมาตรงคำว่าแอปส่งข้อความอื่นๆครับ จิ้มเข้าไปเลยครับปุ๊บ แล้วเราก็มาเลือก Messenger ตรงนี้นะครับ ตรงช่อง ไอ ดี หน้า Facebook เนี่ยคุณก็ไปที่เพจแล้วก็ไปเอา ไอ ดี เพจมาใส่นะครับ ไอ ดี เพจอยู่ตรงไหนมาที่เพจของคุณนะครับ ไปคลิกตรงคำว่าเกี่ยวกับครับ แล้วก็มาคลิกตรงความโปร่งใสของเพจครับ มันก็จะเจอ ไอ ดี เพจอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ก๊อปเลขตรงนี้มาเลยครับ
วาง ไอ ดี เพจลงไปแล้วก็กดบันทึกครับ
จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมตรงกำหนดกลุ่มผู้ชมเนี่ยก็คือเลือกกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ ถ้าผู้ชมเริ่มต้น TikTok เลือกให้คุณเนี่ย TikTok ก็จะใช้ เอ ไอ หาให้ว่าคลิปเนี้ยต้องส่งไปให้ใครถึงจะได้ผลดีที่สุดนะครับ หรือคุณจะเลือกเป็นสร้างของคุณเองก็ได้ครับ จะสร้างกลุ่มเป้าหมายของตัวเองก็จิ้มได้เลยครับผม ตั้งชื่อไว้ก่อนละกันนะครับ เป็นเทสนะครับ แบบนี้ สถานที่นะครับ คุณก็สามารถกดตรงแก้ไขเนี่ยเพื่อเข้าไปเลือกสถานที่ได้นะครับ จะเป็นจะเป็นจังหวัดก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลย มันจะเป็นไทยอยู่แล้วนะครับ เพศและอายุเราก็เลือกได้แบบนี้เลยนะครับ จะเอาอายุเท่าไหร่ก็จิ้มเลยนะครับ เพศไหนก็จิ้มได้เลยนะครับผม แล้วคุณก็กดบันทึกครับ ความสนใจก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยเลือกจิ้มตรงแก้ไข แล้วคุณสามารถเลือกความสนใจได้ว่าจะส่งไปให้คนที่สนใจอะไรเห็นโฆษณาเรานะครับนะครับ แล้วก็กดบันทึก จากนั้นกดบันทึกอีกทีครับ ลงมาด้านล่างครับ ตรงงบประมาณเนี่ย งบประมาณต่อวันเนี่ยนะครับผมคุณก็จิ้มตรงปากกาตรงนี้ ถ้าใครไม่มีปากกามันน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นแพ็คๆให้เลือกใช่ไหมคุณต้องเลือกแบบกำหนดเองนะครับ มันก็จะมาตรงนี้แหละ จิ้มตรงปากกาครับปุ๊บ เราไม่ยิง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อวันเนาะ ผมก็ลบเลยครับ ปุ๊บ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  ลบแบบเครื่องคิดเลข แล้วก็ยิงแค่ สองร้อย บาทต่อวันพอนะครับ กดยืนยันครับ จะยิงกี่วันอ่ะอยู่ข้างล่างนี้ระยะเวลานะครับ ยิงกี่วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วันได้เลยนะครับ แต่ผมยิงวันเดียวพอนะครับผม แอดมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะ โฆษณายิงไปแล้วหน้าตายังไงนะ กดดูตัวอย่างครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้ ก็จะมีคำว่าส่งข้อความบน Messenger ให้อย่างนี้เลยนะครับ มาตรงดูรายละเอียดราคาครับ เอ๊ะ ยิง สองร้อย ทำไมจ่าย สองร้อยสิบสี่ บาทล่ะ ลองจิ้มเข้าไปดูตรงรายละเอียดราคาครับ ปึ๊บ อ่า มันจะบอกเลยเห็นไหม คุณยิง สองร้อย บาท มีภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสี่ บาท สรุปที่คุณต้องจ่ายคือ สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้ยิงใน Android นะ ถ้ายิงใน iPhone มันจะมีค่าธรรมเนียม Apple แพงมากนะครับผม เราก็จะกดชำระเงินและเริ่มการโปรโมท มันก็จะเข้าสู่การชำระเงินพร้อมยิงแอดได้แล้วครับ ยิงแอดแล้วมันไปอยู่ตรงไหนเมื่อคุณยิงในมือถือ Data จะอยู่ตรงขีดสามขีดตรงนี้ครับ เข้ามาตรงคำว่า TikTok Studio แล้วมาเลือกตรงคำว่า Promote ครับปึ๊บ มาเลือกตรง Dashboard ครับปึ๊บ คุณก็จะเห็นแอดของคุณนะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับที่ยิงไปเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆในนี้ได้เลยนะครับก็สามารถจิ้มจึกเข้าไปดูได้ครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่ายิงไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมดูอย่างนี้ได้เลยครับผม
หากใครอยากเรียนคอร์ส Facebook TikTok Shopee สำหรับมือใหม่แบบส่วนตัวกับผมก็มาคุยกันได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับ